วันนี้เรามาหว่านกล้า ปีนี้ฝนดีเราต้องหว่านกล้าไว้ดำ มีบางที่บางแปลง ข้าวเน่า ถ้าเรามีกล้าก็ แก้ปัญหาได้ หายห่วง กล้าดำก็โอเค ข้าวจะงาม ไม่เปลืองเมล็ดพันธุ์เลย ที่หว่านแห้งหว่านสำรวย ฝนตกชะ เมล็ดพันธุ์เน่าไม่งอก ถ้าเรามีกล้า ไปดำแก้ปัญหาก็ จบ ทีเดียว เลยเตรียมกล้าไว้2 กระสอบปุ๋ย ปุ๋ยละ28 โลครับ28ก็ตก30 60 โล สูบจากไหน จากบ่อ เรามีบ่อ รอน้ำลงไว้ตั้งแต่ ฝนชุก